นู่นพี่น้อง กินนู่นป๊าดแต่กินนู่นว่าอดบาทอดบายแท้มันได้หลายแท้ กินนู่นไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง
เอาผ้ามาปูก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็พบกันวันที่ 14 พี่น้อง วันอังคารที่ 14 กุมภาเนาะพี่น้องเนาะ 2566 เนาะพี่น้อง พ้อกันอยู่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเช้า ตลาดสด ช่องจอม เบิ่งว่าสิมีหยังแน่ ปลารดมีบ่ ฤดูกาลนี่มันสิเปลี่ยนแปลงไปจังได ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งข้างในพุ้น เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งกัน นี่ก็อยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังลังมาพี่น้อง กำลังลังเข้ามา บุมบัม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  กำลังขนของเข้ามา เป็นหวายเด้อพี่น้อง ทางพุ้นหวาย คนทางพุ้นก็ลงหลายแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งรถตู้คนใดยังมาเนี่ย เต็มเลยพี่น้อง ปลาสดเด้อพี่น้อง นับปลาสด เพิ่นขายอยู่หมดมื้อพี่น้อง ใผอยากได้ไปค้าไปขายก็แวะเข้ามา นี่สิเป็นหอยพี่น้อง เป็นหอย เป็นหอย หอยโข่ง เอ๊ะ เป็นตั๊กแตนบ่พี่น้อง นู่นพี่น้อง กินนู่นป๊าดแต่กินนู่นว่าอดบาทอดบายแท้ มันได้หลายแท้ กินนู่นไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง
เอาผ้ามาปูก่อน
เนาะพี่น้อง เป็นหวาย เป็นมัน เป็นบักบก เป็นบักม่วง ร่วมกันหลายคือเก่าพี่น้อง หลายเจ้าหลายร้านมา แม่ค้าคนไทยก็หลายเนาะมื้อนี้ รู้สึกว่าสิคึกคักคึกคื้นอยู่ บึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้อง นี่เพิ่นก็ได้ผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวาน เพิ่นก็เรียกผักหวานกัน ผักหวาน ผักหวาน อันนี้เป็นปลานางเลยพี่น้อง เป็นปลานาง ปลานาง ปลารด แล้วก็เขียด เอา นั่งเรียกผักหวาน
คุยกันสะอาดตาอันเป็นจะมัน
ผักหวานมาสดๆเลยพี่น้อง
ឡើងទៀតអត់មានផងនេះបានប៉ុណ្ណេះគេឡើងសម័យខាតទិញមក 130 នោះគេលក់ 120 នោះអស់នោះគេច្រើនណាណាច្រើន
ราคาเดียวกัน เอากี่ถุงเนาะ 50 โลเองหมดนี่
เป็นเห็ดเลยพี่น้อง เป็นเห็ด อีซ้อน ปลาแบ
เอาอีก มีอีกนะ
ไปแล้วมีกุ้งวัด
อันนี้ผักหยังพี่น้องผักสาบผักสาบด้วยพี่น้องผักสาบ ผักหวานทะลักเข้ามาพี่น้อง กำลังเรียกผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นหอยพี่น้องทั้งหมดหอย ผักหวานมาหลายมื้อนี้ผักหวาน
បងរងទុកអឺអត់ទេស៊ូចាក់អីសិនចាហៅមកថៃមកទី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 អឺហៅអត់ណាឡាហៅអីអឺអឺអឺប៉ឡាហៅអីអឺ
ដាក់មួយចិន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 
โลละ140เด้อพี่น้องผักหวาน
ไม่ដាក់មួយម៉ាន
บ้านไอ้คุยลวดเน่าลวดไอ้เนี่ย ไม่เจ็ดไร นะ
ទៅហាក់ឯងខ្លាញ់គេអត់
បាច់ទេអីទេបាច់ចាំមើលមកបាច់ខ្ញុំទៅយកទៅណាបានមើលដល់ចែក
ทางผมกำลังมาพี่น้องที่เป็นผักหวานผักหวานหลายอย่างพี่น้อง อันนี้เป็นปลาคอพี่น้อง เป็นปลาคอ คอตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะว่างคูรูคีรีอยู่ <laughs> คนมาล่นรถเลยพี่น้องแต่ละขั้นนี่ล่นรถเลย เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปขาไปขายเด้อพี่น้องแวะเข้ามาพี่น้อง หลังโลตัสตลาดสดช่องจอมพี่น้อง ตลาดสดตลาดเช้าเพิ่นขายตั้งแต่6 โมงเช้าฮอด3 โมงเช้าพี่น้องเราเพิ่งก็เจ็บไป มื้อนี้ก็มีปลากด ที่นู่นที่หลายพี่น้องที่นู่นปลากดปลาเสี่ยมปลา กุ้ง เป็นปลาเนื้ออ่อนพุ่นเบิ่งรถพี่น้อง แวะเอาไปขาไปขายพี่น้อง
สาวกุ้งใหญ่ไหมเอา
กุ้งใหญ่พี่น้องกุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่65
65พี่น้องกุ้งใหญ่ อันนี้รถคันนี้เป็นบักบกเด้อพี่น้อง บักบกบักบก พี่น้องที่ติดตามบ่าวบรรณ์อยู่เรื่อยๆก็สิได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆเรื่อยๆพี่น้อง เห็นฤดูแต่ละฤดูกาลที่เปลี่ยนไป ฤดูกาลนี่มีอันนี้ฤดูกาลนี่ก็ที่เริ่มต้นจากผักหวานพี่น้อง ผักหวานไข่มดแดงบักบกเนาะพี่น้องเนาะเป็นบักม่วงเนาะ สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีครับ สบายดี
เป็นไงสบายดี ได้อะไรบ้างเนี่ย
ยังเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงมาหาปลาหลดนะ
มาจะว่าเมากุ้ง
มากุ้งอ๋อกุ้งมาทำไม่เห็นไปขายที่ตลาดบ้างเลย
มัน ตั้งแต่เขาเปิดทุกวันเลยไปมัน
ไปเงียบนะ
เงียบมันไม่ได้
คนขายแม่งก็เยอะเดี๋ยวนี้ มันไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงเดี๋ยวประมาณ400บวกเลยพี่น้อง นี่เป็นหมกม่วงเนาะพี่น้องเนาะม่วงแก้วขมิ้น เป็นปลา ขาวพี่น้องปลาขาวปลาลดกับพ่อมีเด้อพี่น้องเด้อปลาลดกับพ่อมี สรุปเราก็มื้อนี้ผักหวานขายดีพี่น้อง เลือกผักหวานกัน พ่อค้าแม่นท่าค้าคนไทยก็หลายพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องมื้อนี้แต่เช้าเนาะ เลือกคราวเดียวเกือบหมดแล้วพี่น้อง คนมาล้นรถเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง รถเก๋งเด้อพี่น้องเด้อ รถเก๋งใส่ท้ายมาเลย แมงครับ แมงอีซอด ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ นี่เป็นถ่านพี่น้อง